วันนี้จะมาแจกเทคนิคแต่งบ้านยังไงให้สวยเหมือนกับมีดีไซเนอร์ส่วนตัวมาแต่งบ้านให้ ความลับอยู่ในนี้ไปดูกัน ความลับของแอดที่ว่าเนี่ยคือนี่เลยโชว์รูมใหม่ของ Kuka Home แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ระดับโลกอาณาจักรของสายแต่งบ้านแห่งใหม่ที่ว้าวมาก เพื่อนๆจะได้พบกับเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์สวยคุณภาพระดับพรีเมียมแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in เฟอร์นิเจอร์ลอยตัว ก็สามารถเลือก match ได้ตามใจครบจบทุกพื้นที่ในบ้านเพื่อให้เรามีบ้านในฝันได้ดังใจ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นของเขานะเราสามารถ customize เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหนังหรือเปลี่ยนดีไซน์ได้ เพื่อความ unique ในแบบที่ไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าออกแบบได้ตามใจเราเลยก็ว่าได้ และถ้าใครนะที่ยังไม่มีไอเดียหรือว่ามีอยู่แล้วแต่อยากได้คนแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยที่นี่เขาก็มี design consult โดยดีไซเนอร์มืออาชีพ ที่จะมาร่วมค้นหาเฟอร์นิเจอร์และออกแบบห้องที่ใช่ไปกับเราด้วยแหละครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 และพักผ่อนสบายๆ กับอาณาจักรแห่งการนอนหลับ ทั้งเตียงนอนที่นอนหมอน memory foam รวมไปถึงตู้เสื้อผ้า built-in หลากหลายสไตล์ และยังได้ไขความลับของที่นอน Kuka ที่ดังระดับโลกในโซน Bed Lab อีกด้วย เรียกได้ว่าเราได้เจาะลึกสุดๆ ทุกสัมผัสการนอนเนี่ยบอกได้เลยว่าฟินมากๆเลยแหละครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์ของ Kuka Home เขาเนี่ยดีไซน์สวยและยังคุณภาพสูงมาก สมแล้วที่เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ระดับโลกส่งออกกว่า 120 ประเทศนะครับและมีร้านค้ากว่า 7,500 แห่งทั่วโลก และออกแบบโดยนักออกแบบกว่า 110 คนทั่วโลก ดังนั้นสายแต่งบ้านห้ามพลาดเลยกับ Kuka Total Home Furnishing at บุญถาวร Design Village เกษตร-นวมินทร์เขาเปิดให้เข้าชมแล้วนะครับ